ฮัลโหลสวัสดีอยู่กับผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม เกมเนี้ย ไม่รู้ชื่อเกมว่าอะไร เหมือนกันผมไม่รู้นะ แต่วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนแนวเล่นเกมในคอมบ้าง เล่นเกมแนวในคอม ผมจะเปลี่ยนแนวบ้าง นี่แล้วผมก็กดเลยนะครับ นี่ โทษทีครับ นี่ผมก็เล่นไปสักพักนึงแล้ว เกมเนี้ยผมก็เล่นเกมนี้ไปสักพักนึงแล้ว ทำพังไปทีหนึ่ง สักประมาณ สิบนาทีพอครับ เดี๋ยวให้เดี๋ยว ดูสิ ดูแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง อืมแค่นี้ว่าโอ้โห โอ้โห สองพันสาม สองพันสองร้อยสามคะแนน อืม อืมซื้อท่อสามท่อเลย <laughs> สามท่อแล้ว อันนี้เกมแนวในคอมนะครับ ไหนเห็นเมาส์ป่ะ เดี๋ยวเอาเมาส์ซ่อนกัน อุ้ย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 ลืมลืมลืม กดแต่อันนี้ เพราะว่าถ่ายประมาณ ไม่รู้อะ เพราะแบตมันจะหมด สาม สามพันเลยเหรอ โอ้ยสามพันเลยเหรอ ซื้อท่อดีกว่า นะครับเดี๋ยวถ้าผมไปที่สูงมันจะเป็นมันจะใส่ท่า นี่เจกดาวกระทบครับ ว้ายตูม <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ โอ้ได้หนึ่งร้อย เฮ้ยจะสสามนาทีสี่สิบแปดแล้วนะครับ เฮ้ยรอรอแป๊บนะครับ เดี๋ยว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 เล่นอันนี้ไปเลยกัน จะได้ยินเสียงเมาส์ไปหน่อยนะครับ ก็ขอโทษ อืม ได้หกพัน อ่า เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอไปกินน้ำก่อนนะครับ เฮ้ย แป๊บนะครับ อืม มาเริ่มเล่นกันต่อเลยครับ อันนี้จากโปรแกรม F F R I V นะครับ เขียนไปแค่นี้ก็ได้ ตื่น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  ผมจะทำให้มันสูงผมก็เลยดีดเมาส์ อะไรอะกด กดเมาส์อะ อืม ได้ละ ห้าพันเหรอ ไม่เอาดีกว่าไม่ต้องคัดลอก เราจะคัดลอกไปทำไม แต่ผมจะทำให้มันแจกบัวครับ บัวล็อกไม่ใช่นะฮะ พอได้ไปสักพักหนึ่งอะแล้วก็เลยได้มาสามสี่เท่าก็เลยได้ตังค์มาเยอะ เสียงอาจจะเบาหน่อยเพราะไปเรียนมาเราเล่นไม่ใช่หรอก ไม่ค่อยอยากถ่ายอะไรแต่ก็อยากถ่าย อ่ะเออไม่อยากถ่ายแล้วอยากถ่ายนี่มัน มัน มันก็ความหมายเดียวกัน อืม กระโดดดึงดึงหอยง่อยหอยอยู่ได้ ตีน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  อืม